สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ ตื่นเต้นค่ะ ก็เลยอยากมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราทุกคนนะคะ คิดถึงพวกเราทุกคนด้วยนะคะ เราก็รู้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครหลายๆคนนะคะ ครูรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะตัดสินใจเป็นคนที่มั่งคั่งกันค่ะ เพราะทุกอย่างมันง่ายเหลือเกิน ครูเลยนำโปรแกรมดีๆมาฝากพวกเราทุกคนนะคะ ให้พวกเราได้มั่งคั่งทุกอนูเซลล์ไปสำเร็จง่ายๆ ยิ่งกว่าครูสิตาค่ะ ถ้าครูเองเป็นคนที่จนมากๆนะคะ ยังสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ พวกเราเองก็สามารถทำได้เช็คเช่นเดียวกัน สวัสดีทุกคนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างกับโปรแกรมเสียงของครูสิตา วันนี้วันที่เจ็ดแล้ว ใครได้ฟังบ้าง ฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้าง พิมพ์บอกครูหน่อยสิลูก ครูรู้ว่าพวกเราทุกคนบางคนก็อยากจะได้ฟังทุกๆวันนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้คำแพงให้มันคุ้มค่าในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ขอบคุณจักรวาลที่ขานรับนะคะ สองสามสองหนึ่งหนึ่งสองสาม นะคะ ไม่รู้เลยว่าตัวเองไลฟ์ตอนกี่โมง คิดอย่างเดียวแต่ว่าจะให้นะคะ ครูเชื่อเหลือเกินค่ะว่าความมั่งคั่งมันสามารถเกิดได้กับคนทุกคนนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีอดีตที่เป็นอย่างไร ไม่ว่าคนคนนั้นปัจจุบันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขานะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะเป็นอย่างไรมาก่อน จะจบวุฒิการศึกษาอะไร จะผ่านสิ่งเลวร้ายมามากแค่ไหน หรือเคยล้มเหลวมามากเพียงใด นั่นไม่ใช่ตัวตัดสินค่ะ ว่าเขาจะมั่งคั่งไม่ได้ ทุกคนมีสิทธิ์อันพึงชอบธรรมที่จะประสบความสำเร็จง่ายๆ สบายๆค่ะ หากเรารู้ว่าจริงๆแล้วเคล็ดลับระดับโลกเนี้ย มันไม่ใช่เราคนแรกที่ที่เจอไง นึกออกไหม แต่หากแต่เป็นคนระดับโลกมากมายที่เขาได้ล่วงรู้กัน เพียงแต่เราเพิ่งจะเข้าใจนั่นเอง เชื่อเหลือเกินค่ะว่าพวกเราทุกคนคงจะรู้ถึงพลังงานความมั่งคั่งเหลือเฟือในการที่ครูโปรแกรมเรามาทั้งหมด หก วันละนะคะ วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าความเหลือเฟือนั้นจะอยู่ในดวงจิตของพวกเราค่ะ อย่ายอมให้พลังงานเก่าๆของเรา อย่ายอมให้อดีตของเรามาลากเรากลับไปค่ะ คลื่นพลังงาน คลื่นความรู้สึก ที่เราปล่อยไว้ก่อนที่เราจะมาเจอครูนะคะ เราสะสมพลังงานลบๆมามากมายตั้งแต่เล็กยันโตค่ะ เราสะสมพลังแห่งความเป็นไปไม่ได้มามากมายเหลือเกินค่ะ วันนี้พวกเราจะทิ้งมันไป เราจะไม่ไปรู้สึกถึงมันค่ะ เราจะรู้สึกเหมือนตัวเรา ตอนนี้ได้ตายไปค่ะ เราทิ้งตัวตนในอดีตของเรารวมถึงปัจจุบันไม่ว่าคุณจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามค่ะ ให้มันจบเสียตรงนี้ค่ะ และจงหยิบดวงจิตของเรา ดวงจิตแห่งความสุข ดวงจิตแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ ใส่ลงไปในหัวใจและดวงจิตของเราแทนที่ค่ะ นับจากนี้ตัวเราคือดวงจิตอันบริสุทธิ์ค่ะ เรากำลังจะได้รับโปรแกรมอันดีเยี่ยมจากครูสิตาค่ะ เพื่อทำให้พวกเราทุกคนมั่งคั่งในทุกอนูเซลล์ค่ะ ครูเองมีความฝันสูงสุดมากๆเลยค่ะ คือการที่ได้เห็นโลกใบนี้ มีแต่ผู้คนที่มีความเจริญ ทั้งทางความคิดและอารมณ์ค่ะ ครูเองอยากจะช่วยคนทุกคนบนโลกใบนี้ ให้เขามีชีวิตที่ยอดเยี่ยมในแบบที่เขาปรารถนาค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำกับครูนะคะ ขอแค่เขามีความสำเร็จในแบบของเขาก็พอค่ะ ครูเองเชื่อเหลือเกินค่ะว่าครูจะได้เห็นมันก่อนที่ครูจะจากไปจากโลกใบนี้ค่ะ อย่างน้อยครูก็มีลูกศิษย์หลายชาติหลายศาสนา ได้เข้ามาเรียนรู้และส่งต่อความรู้ของครูนั้นให้กับผู้คนมากมายค่ะ ในประเทศของเขา มันเป็นการตอกย้ำค่ะ ในสิ่งที่ครูอธิษฐานจิตแล้วก็ตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวครู ครูพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ ไม่รู้จักเหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลยจริงๆนะ รู้แต่ว่ามันมีความสุข รู้แต่ว่ามีใครบางคนรอเราอยู่ รู้แต่ว่าหากมีใครสักคนหนึ่ง เขาได้เจอเรา และเขาได้เปลี่ยนแปลงชีวิต นั่นมันก็ดีที่สุดสำหรับเขา นั่นมันก็ดีที่สุดสำหรับเขา เราเองก็ได้แต่มีความสุขแหละค่ะ ผลสุดท้ายค่ะ เรามีเงินทองมากมายเหลือเฟือ เราก็อยากจะให้แล้วก็แบ่งปันอยู่ดี ดังนั้นเราสามารถทำมันได้เลยตอนนี้ สร้างความสุขและความเหลือเฟือให้กับตัวเรา เสมือนเราได้มันมาแล้ว หยิบแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ดวงจิตใหม่ของเรา หยิบแต่สิ่งดีๆ เข้าสู่ลมหายใจของเรา หยิบแต่สิ่งดีๆ เข้าสู่สมองของเราค่ะ ไม่ว่าใครบนโลกใบนี้เขาจะหัวเราะคุณต่อจากนี้เป็นต้นไป คุณจงรู้สึกว่าเขากำลังชื่นชมคุณค่ะ ไม่ว่าใครกำลังนินทาคุณ คุณจงรู้สึกว่าเขากำลังสนับสนุนคุณค่ะ ไม่ว่าใครที่เขาจะโกรธเกลียดคุณ จงรู้สึกว่าเขากำลังสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณค่ะ หากเครื่องจักรในหัวของเราตีความหมายด้านดี ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรา มันจะดีไปเองค่ะ แต่หากเราใช้เครื่องจักรในหัวเรา ผลิตแต่เรื่องราวลบๆ เราก็ต้องเจอเรื่องราวลบๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่รู้จักจบจักสิ้นค่ะ ดังนั้นความมั่งคั่งเหลือเฟือมันเกิดที่ไหน มันเกิดที่ความคิดและอารมณ์ของเราค่ะ หากเรารู้สึกว่าตอนนี้ตัวเรามั่งคั่งเหลือเฟือเหลือเกิน แม้เราจะอยู่ในห้องเช่าเหมือนครูในอดีตค่ะ แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคทางด้านอารมณ์และความคิดของเรา นั่นไม่ใช่อุปสรรคทางด้านความคิดและอารมณ์ของเรา เราสามารถสร้างความคิดให้มั่งคั่งเหลือเฟือได้ เราสามารถสร้างอารมณ์ให้มีความสุขอย่างสุดขีดได้ เราสามารถสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆ ผ่านอารมณ์และความรู้สึกเราได้ เราสามารถสร้างความมั่งคั่งเหลือเฟือ ให้เกิดในจินตนาการของเราได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราสามารถดีไซน์ออกแบบความฝันในแบบที่เราปรารถนาได้ หากใครเขาว่าคุณเพ้อเจ้อ จงกลับไปอ่านหนังสือระดับโลก คุณจะได้ค้นพบว่าไม่มีคนระดับโลกคนใดไม่เพ้อเจ้อด้านดีค่ะ ดังนั้นแปลว่าตัวเราเข้าข่ายที่จะเป็นคนระดับโลกค่ะ จงรู้ตัวว่าเราไม่ได้เกิดมาเป็นคนธรรมดานะลูกนะ เราเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่มีค่าให้กับโลกใบนี้ค่ะ หากวันนี้ใครได้ยินคลิปเสียงของครู และหากครูไม่ได้อยู่ไปอยู่บนโลกใบนี้แล้วนะ อย่างน้อย เราคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้มากๆค่ะ เราเปลี่ยนผลลัพธ์เราจากอารมณ์ของเรา จากการกระทำด้านดีของเรา จงเชื่อเถอะค่ะ ว่าเราทำดี ยังไงก็ได้ดี จงเชื่อเถอะค่ะ หากเราทำดี แต่ปราศจากความรู้สึกด้านดี เราก็ยังไม่ได้ดี หากเราทำดี แต่เราหงุดหงิดหัวเสีย เราก็ยังไม่ได้ดี แล้วทำเหตุใดเล่า จึงจะประสบความสำเร็จในความดี ก็จงเป็นคนดี กระทำดี ความคิดดี ความรู้สึกดี สี่ดีนี้แหละที่จะพาเราเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและก็ดีดีเลยล่ะลูก จงรู้สึกถึงมัน ว่า อะไรก็ตามที่เราปรารถนามันง่ายจริงๆ ไม่มี เส้นมาขีดกั้น ไม่มีอุปสรรคใดๆ มาทำลาย ทำร้ายความดีคนดีได้เลย ไม่มีอุปสรรคใด ที่สามารถ ทำให้ความสว่าง ดับลงได้ ไม่มีพลานุภาพใดบนโลกใบนี้ทำลายแสงอาทิตย์ได้ฉันใด ก็ไม่มีสิ่งใดมาทำลายเราได้ฉันนั้น จงเชื่อใจที่จะเป็นพระอาทิตย์ในยามกลางวัน และเป็นพระจันทร์ในยามกลางคืน จงยึดมั่นในการทำดี จงยึดมั่นในการกระทำดี จงยึดมั่นในความคิดด้านดี จงยึดมั่นในอารมณ์ดีๆ สิ่งดีๆมันเกิดง่ายเพียงแค่นี้เองลูก แต่หลายคนก็ตามหามาทั้งชีวิตว่าฉันจะสำเร็จอย่างไร ฉันจะมั่งคั่งอย่างไร หนังสือระดับโลกมากมายค่ะ บอกให้เราคิดดี แต่เราไม่เข้าใจว่าคิดดีต้องอารมณ์ดีด้วยหรือ คำตอบคือคิดดีต้องอารมณ์ดีด้วยลูก ลองจินตนาการตัวเองด้านดีตอนนี้เลย ตอนนี้เรา รู้สึกอย่างไร เราอยู่ตรงไหน เราอยู่กับใคร สถานที่อะไร มีความสุขขนาดไหน สีหน้าแววตาของเรา และคนที่เราอยู่ด้วย เขาแสดงปฏิกิริยาอย่างไร ลองจินตนาการด้านดีพิมพ์บอกครูสิลูก เสมือนเราได้รับมันมาเรียบร้อยแล้ว ความรู้สึกมาก่อน ความจริงจึงจะตามมา ความรู้สึกเสมือนจริงมาก่อน ความจริงจึงจะตามมา ความรู้สึก เป็นจริงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวความจริง จะเข้าใกล้เรามากยิ่งขึ้นค่ะ คนดี เราไม่ได้เป็นคนดี เพื่อใครค่ะ แต่เราเป็นคนดี เพื่อตอบตัวเองได้ว่าเราเป็นคนดี เราไม่ได้เป็นคนดีเพื่อเอาหน้า แต่เราเป็นคนดีเพื่อตอบตัวเองได้อย่างเต็มปากว่าเราคือคนดีที่มีการกระทำดี ที่มีความคิดด้านดี ที่มีความรู้สึกดีๆ ลองจินตนาการพวกเราสิคะว่าตอนนี้ เราอยู่ในบ้าน ลักษณะของบ้านเป็นอย่างไร บ้านของหนูพื้นที่เป็นอย่างไร ในบ้านของหนูมีใครอยู่บ้าง สีหน้าแววตาของคนในบ้านเป็นอย่างไร บ้านหลังนี้พวกเราได้รับโฉนดเรียบร้อยแล้ว ในบ้านของเรามีตู้เซฟมากมายค่ะ ในนั้นมีเงินเก็บอยู่จำนวนเท่าไหร่ ในนั้นมีทองเก็บอยู่จำนวนเท่าไหร่ ในบ้านของเรานั้น เราได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมากน้อยเพียงใด รู้สึกถึงมัน ดื่มด่ำอยู่กับมัน ปิติในหัวใจของเรา ซาบซึ้งและภาคภูมิใจในตัวเรา ที่เรายอดเยี่ยมขนาดไหน พื้นที่กว้างมากเลยค่ะ บ้านของหนูมีคนในครอบครัวครบทุกคน มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะค่ะ ทุกคนในครอบครัวมีแต่เสียงหัวเราะอบอุ่นมากเลยค่ะ บ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ต้นไม้ร่มรื่น ในนั้นมีคนในครอบครัวมากมาย มีแต่เสียงหัวเราะทั้งวันค่ะ บ้านนี้มีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มค่ะ มีเงินเก็บในตู้เซฟร้อยล้านบาทห้าตู้เลยค่ะ ทุกคนยิ้มหัวเราะมีความสุขเหลือเกินค่ะ เป็นคนดีกระทำดีความรู้สึกด้านดีค่ะ ยึดมั่นในความดี ที่บ้านของหนูมีทั้งที่นอนที่ดุจราวกับเจ้าหญิงที่เป็นสีทองทุกๆอย่างสีทองมั่งคั่งมากๆเลยค่ะ บ้านของหนูมีสามชั้น บ้านหลังนี้มีหนูแฟนลูกอีกสองคนและอีกข้างๆก็มีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนที่บ้านมีสนาม พื้นที่บ้านมีสนามเด็กเล่นของลูกๆ มีที่จอดรถที่บ้านอีกสองคัน หนูได้ยินเสียงหัวเราะของคนในครอบครัวค่ะ ทุกคนมีความสุขกำลังหัวเราะกันอย่างมีความสุขค่ะ กำลังไปรับโฉนดค่ะ มีความสุขมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคนในบ้าน มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะมีความสุขมากๆเลยค่ะ ฉันอยู่ในบ้านแสนสุขของฉัน บ้านเดี่ยวสองชั้น หน้าบ้านมีสระว่ายน้ำ หลังบ้านเป็นแปลงผักพอเพียง มีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานและสามีของฉันอยู่ด้วยกัน มีรอยยิ้ม ทุกคนอยู่ร่วมกันด้วยความสุข ทำกับข้าวกินกันพร้อมหน้าพร้อมตา บ้านของฉันมีสี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว ห้องพัก ห้องไลฟ์สดแบ่งปันผู้คน มีตู้เซฟสิบตู้ มีเงินเก็บหนึ่งร้อยล้านบาท ได้ยินเสียงพ่อกับแม่ทำกับข้าวกอกแกกเลยค่ะ บ้านมีแต่เสียงหัวเราะ ทุกคนรักกันปิติสุขจังเลยค่ะ อยู่ในครอบครัวที่แสนอบอุ่น ทุกคนมีเสียงหัวเราะ มีความสุขทุกการกระทำ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ในบ้านมีตู้เซฟมากมาย แต่ละตู้มีเงินใบละสิบล้านบาท มีทองสองร้อยบาท ครอบครัวของหนู มีคนในครอบครัวครบเลยค่ะ ทุกคนมีความสุขมากๆ บ้านนี้อบอุ่นมากค่ะแม่ นั่งเท้า นั่งทานข้าวกันสนุกสนาน หนูอยู่ในบ้านสามชั้นค่ะ อยู่กับสามีที่โคตรรักเรา เขาดูแลเราเป็นอย่างดี มีความสุข มีครอบครัว และเป็นครอบครัวใหญ่ขึ้น ลูกๆวิ่งเล่นกัน มีความสุขมากค่ะ บ้านของฉันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มีเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม มีตู้เซฟร้อยล้านห้าตู้เลยค่ะ เห็นรอยยิ้มของพ่อกับแม่ ฉันมีความสุขจังเลย เราหกคนมีความสุข มีแต่เสียงหัวเราะของทุกคน ยืนริมแม่น้ำที่สกอตแลนด์กับสามี กอดกันจับมือกันกับบ้านหลังใหม่ มีตู้เซฟเต็มไปด้วยเงินแบงก์อังกฤษ มีเพชรทองมากมาย มีความสุขอบอุ่นมากเลยค่ะ ที่บ้านมีแต่รอยยิ้มเงินทองมากมายเหลือเฟือเลยค่ะ ทุกคนเฮฮาสนุกสนานกันที่สระว่ายน้ำ ครอบครัวมีความสุขมากค่ะ หน้าบ้านมีสนามหญ้า ทุกคนมานั่งเล่นมีความสุข พ่อพี่ชายยาย ยิ้มหัวเราะมีความสุข หมาหมาวิ่งหยอกกันอย่างสนุกสนาน มีความสุขมาก รู้สึกภาคภูมิใจสุดๆเลยค่ะ มีสระน้ำ มีตู้เซฟใบใหญ่ มีเงินร้อยล้าน มีทองพันบาท มีสี่ห้องนอนเลยค่ะ มีลูกมีหลานมากมายเลยค่ะ อยู่ในบ้านทรงวิกตอเรีย มีสนามหญ้า มีสวนดอกไม้ มีพ่อแม่ลูกหลาน คนที่เรารักอยู่กันพร้อมหน้าทุกๆวัน ทานข้าวด้วย อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีห้องเก็บสมบัติ ห้องใต้ดินพันล้านบาท มีรถในฝันเรียบร้อยทุกคันค่ะ บ้านขนาดใหญ่หลังละสิบล้านบาท สองหลังติดกัน มีรถสามคัน มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ เพื่อนบ้านมีแต่กัลยาณมิตรที่ดี ยิ้มแย้มสนุกสนาน ทุกคนยอดเยี่ยมมากลูก ปลดปล่อยนะคะ จินตนาการของเราออกมา ด้วยความรู้สึกเราได้รับมันเรียบร้อยแล้วนะ รู้สึกเราได้รับมันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บรรจุนะคะ ให้นิวรอนในหัวของเรา ให้จิตใต้สำนึกของเรา จดจำแต่แสงสว่างด้านดีเท่านั้น ให้เราพิมพ์ความรู้สึกกับครูค่ะ ว่าเราได้รับมันเรียบร้อยแล้ว เรารู้สึกอย่างไร จับไปที่ความรู้สึก หัวใจ สีหน้า แววตา อารมณ์ของพวกเราค่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูทำตอนที่ครูอยู่ห้องเช่าค่ะ ในเมื่อเราไม่มีทุนอย่างคนอื่นเขา กับแค่จินตนาการแต่รู้สึกว่าเราได้จริงมันง่ายมาก เราเคยจินตนาการด้านลบๆมามากมาย จะเป็นไรหากฉันจะนอนจินตนาการด้านดี และทุกการกระทำของฉันจะกระทำดีคิดดีพูดดี รู้สึกดี มันไม่ตายนี่นา ครูตอบตัวเองได้ค่ะ และพวกเราทุกคนก็คงตอบตัวเองได้เช่นกันค่ะ น้ำตาไหลค่ะ ปิติสุขมากเลย รู้สึกได้รับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีความสุขอิ่มเอมใจจังเลยค่ะ หนูปิติสุขมากเลยค่ะครู ระหว่างหนูพิมพ์ไปใจเต้นแรงมากค่ะ น้ำตาแห่งความปิติสุขไหลออกมาค่ะ ทุกอย่างได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันโคตรเก่งเลยเว้ย น้ำตาไหลค่ะครู หนูโชคดีจังเลย ยิ้มไม่หุบเลยค่ะแม่ใจสั่นๆฟูๆ รู้สึกว่าเราทำมันได้เรียบร้อยแล้ว เราโคตรเจ๋งเลย มีความสุขมากเลยค่ะ มันมากมายเหลือเกิน ได้รับทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มีความสุขปิติสุขจังเลยค่ะ มีความสุขได้ยินเสียงทุกคนหัวเราะเสียงดังเลยค่ะครู รู้สึกมีความสุขหาที่เปรียบไม่ได้ หัวใจเต้นแรง ยิ้มเริงร่าเลยค่ะ มันมีความสุขมากๆทุกขณะจิตเลยค่ะแม่ ในบ้านหลังนี้มีแต่ความสุข ปิติสุขน้ำตาไหลชื่นใจมีความสุขใบหน้าเปื้อนไปด้วยความสุข หนูได้รับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้รับเรียบร้อยแล้ว รู้สึกโล่งสบายเบายิ้มมีความสุขค่ะ ดีใจมากๆ ร้องไห้ด้วยความดีใจค่ะ ยิ้มแก้มปิมีความสุขค่ะ มันง่ายแค่นี้เองเหรอความสำเร็จ ปิติมีความสุขเหลือเฟือ มีความสุขอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะครู กรี๊ดด้วยความสะใจดีใจกับชีวิตที่พลิกราวกับปาฏิหาริย์ เราโคตรเจ๋งเลยค่ะ ได้รับทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ปิติสุขน้ำตาคลอ หัวใจพองฟูมากเลยค่ะ ทำไมฉันถึงเก่งขนาดนี้นะ ขอบคุณเสียงหัวเราะพ่อกับแม่ที่สดใส ไร้ความห่วงใย เพราะว่าเขาเห็นผลลัพธ์แล้วไงลูก มีความสุขมากมายเลยค่ะ ปิติสุขมากๆเลยค่ะ ดีใจโคตรเลยค่ะ ยิ้มอย่างไม่รู้ ยิ้มอย่างไม่รู้ตัวนะ มีความสุขมากๆค่ะ มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลย อิ่มเอมใจที่สุด นอนกลิ้งอยู่บนกองเงินนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ทำได้แล้วค่ะ หัวใจเต้นแรง ได้รับเรียบร้อยแล้ว มีความสุขสุดยอดใจเต้นแรงมากเลยค่ะ อบอุ่นในหัวใจที่สุดครับ ทุกอย่างที่ปรารถนาได้รับเรียบร้อยแล้วครับ มันโคตรยอดเยี่ยมครับ น้ำตาแห่งความปิติสุข เธอทำได้แล้ว เราโคตรเก่งเลย มันอิ่มจากภายในจริงๆ โคตรง่ายเลย ได้ทุกอย่างเหมือนเสกเลย ฉันโคตรโชคดีเลย จงรักษาระดับทางหัวใจของเรา จงรักษาระดับความสุขของเรา ให้อยู่ในคลื่นแบบนี้ ในตอนเช้าหากเราเปิดฟังระหว่างแต่งตัว จงรู้สึกถึงความเหลือเฟือค่ะ หลังจากนั้นครูแนะนำนะคะ เปิดเพลงของครูนะคะ เพื่อทำให้เรามีพลัง High Energy ตอนเช้าเราต้อง High Energy นะคะ คือพลังงานสูง ต้องระลิกระลีเบิกบาน ก่อนนอนเราต้องคูลดาวน์มาฟังคลิปแบบนี้ ทำให้ร่างกายเราสงบนะคะ เพื่อโปรแกรมจิตนะ ทางจินตนาการด้านดีค่ะ สิ่งดีๆจะบังเกิดกับเราง่ายมาก อย่านอนเกินตีสองนะคะ ไม่ควรนอนดึกเกินตีสอง สายเสกต้องรักตัวเอง สายกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ต้องดึงดูดได้จะเกิดจากการที่เรารักตัวเองเป็นนะคะ ถ้าวันนี้คุณนอนเกินตีสอง ร่างกายไม่ได้ชาร์จแบต ร่างกายพัง โปรแกรมยังไงก็ไม่มาค่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องรักตัวเองเป็น แล้วเราจะดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาได้ เราต้องรักตัวเองเป็น และเรารู้จักความเหลือเฟือค่ะ และเมื่อเราเหลือเฟือแล้ว ก็จงแบ่งปันค่ะ เพราะโลกนี้มันมั่งคั่งจริงๆ ด้วยรักจากใจจากครูสิตาค่ะ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ รักทุกคนนะลูก Love you จุ๊บจุ๊บ